อ้าวค่ะพี่น้อง ตาเว็นค่ำค่อยเข้ามาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวไปนา ไปธุระหัวตะมาเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งกันค่ะ สำหรับรัฐบาลไทยของเราเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ฮานอยก็แตกหลาย เอา รอลุ้นกันลาว ลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้แม่ครัวสิพาไปตามผู้ใด ปู่เล็กคลองน้ำไหลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ ปู่เล็กคลองน้ำไหลบ่ค่ะ
ใช่ครับ
อ้าว มีอะไรเนาะ คือเสียง นี่ค่ะ งวดที่ผ่านมา เลขติดบนหลุด แต่ว่าเลขติดล่างเข้าเด้อค่ะพี่น้อง 267 เดิน แต่เลขในตารางเข้า 41 ตรงๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขในตารางของปู่เล็กคลองน้ำไหลเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะ งวดนี้มาติดตามกับปู่ เรียบร้อยแล้วใช่ไหม สูตรปู่
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวแม่ครัวเขียนวันที่ก่อนเด้อ
ครับ
ได้ยินค่ะ ได้ยิน
ครับ
โอเคค่ะ จัดมาเลยค่ะ
วันที่ 16 สิงหานี่นะ
ค่ะ
เลขติดบนนะ เลขติดบน
เลขติดบนก่อนเนาะ
บน เลขติดบน
เลขติดบนค่ะ
เลขติดบนครับ 345 ครับ
345 ค่ะ
ครับ ก็จับคู่เลยเนาะ
ค่ะ
จับคู่เลยก็มีอยู่ จับคู่บน
ค่ะ
มี 43
ตัวไหนนะ
43 ครับ
43 ค่ะ
83
83 ค่ะ
39
39 ค่ะ
49
49 ค่ะ
58 ครับ
58 ค่ะ
ครับ
อ๋อ นี่เป็น
เอาเลขตารางไปเลยเนาะ ค่ะ เลขตารางนี่ บนล่างเลยนะ เลขตารางอ่ะ
เลขตาราง แล้วมีล่างไหมปู่
ล่างมีครับ
อ๋อ เดี๋ยวจัดเลขในตารางก่อนเนาะ
ครับ จัดเลขตารางก่อนเลย เพราะว่ามันได้ใช้ได้ทั้งบนทั้งล่างครับ
ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวแม่ครัวขีดตารางก่อน
ครับ เลขในตารางมันจะเป็นเลขบนล่าง เป็นได้ 10 หน่วยครับ
ค่ะ โอเคค่ะ โอ้ ครับ เสียงฝนด้วยค่ะพี่น้อง
เลขหกตัวนะ ในตารางอาจจะมี
ค่ะ
คู่บนเลยนะ
ค่ะ
78 ครับ
78
43
43
90 ครับ
90 ค่ะ
ครับ
อ๋อ นี่คือเลขในตารางเนาะ
ครับ เลขในตาราง
จับวินกันได้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
จับวินกันได้ โอเคค่ะ
เลขในตารางแล้ว ตอนนี้ก็วิ่งล่างครับ วิ่งล่าง
อ๋อ เป็นวิ่งล่างเนาะ ค่ะ โอ้ ฝนน่าจะแรง โอเคค่ะปู่
นะครับ
ค่ะ
วิ่งล่าง 601 ครับ
601 ค่ะ
ครับ จับคู่ล่าง
ค่ะ
จับคู่ล่างเลย
ค่ะ
06 ครับ
06 ค่ะ
07
07 ค่ะ
08
08 ค่ะ
09
09 ค่ะ
แล้วก็ 16 ครับ
16 ค่ะ
7
โอ้ สิลูกฟังเสียงฝนเป็นตาแฮงเด้อพี่น้องเด้อ
18 ครับ
17 18 นะ
ครับ 18 แล้ว 19 ครับ
19
เน้นไปที่ 0 ตัวเดียวนะครับ
17 16 17 18 19 เนาะ
ครับ
โอเคค่ะ เน้นที่ 0 ตัวเดียวบ่อาจารย์
เน้นที่ 0 ตัวเดียวเลยครับ
ค่ะ
ถ้าจับคู่ก็จะมี 07 08 ครับ ที่เน้นครับ
ตัวหนักเนาะ
ครับ ตัวหนัก
โอเคค่ะ แล้วข้างบนล่ะอาจารย์
สามตัวข้างบน สามตัว สามตัวเลยนะวะ
มีกี่ตัวคะอาจารย์
สามตัวบนยังไม่ได้จับเนาะ
ค่ะ มันมีกี่ชุดคะ
มีอยู่ห้าชุดครับ
อ๋อ ไม่มีที่เขียนเลยค่ะ ต้องใช้ใบใหม่
เออ ใบใหม่ก็ได้ครับ
ชุดสามตัว โอเคค่ะ
ครับ สามตัวเลย ผมหลักร้อย ผมเน้นไปที่ 6 ตัวเดียวเลยนะ
ค่ะ
64
อะไรนะ
643
643
643
ค่ะ
ครับ 683
683 ค่ะ
693
693 ค่ะ
64 64 เอ๊ะ เดี๋ยว 693 แล้วเนาะ 649
649 ค่ะ
658 ครับ ครับ
658 ค่ะ
ครับ เน้นตัวหนัก 658 กับ 643
658 เอา เดี๋ยวก่อน โอ้ เสียงฝนหนักจังเลยค่ะ มันมี 653 หรือว่า 658
658 กับ 643 ครับ ที่ตัวเน้นตัวหนักนะครับ
658
ที่โน่นฝนตกไหมล่ะ
ไม่ตกค่ะ
โอ้ ไม่ตกเลย ที่บ้านผมตกแต่ก็ยังไม่หนักเท่าไหร่นะตอนเนี้ย ถ้าหนักก็ฟังไม่ได้ยินเลย
643 กับ 658 เนาะ
ครับ ตัวหนักครับ
อ๋อ โอเคค่ะ และส่วนสองตัวล่ะคะปู่
สองตัว สองตัวบนนั่นเหรอ
ค่ะ
สองตัวบนก็ 43 58 ครับ
43 58 ตัวเน้นตัวหนักขีดข้างใต้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อย่าลืมว่าเลขในตารางปู่เล็ก เลขในตารางปู่เล็กคลองน้ำไหลเข้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมา
ครับ
อ่ะ วิ่งล่างกับเข้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ สำหรับปู่เล็ก อ่ะ ขอบคุณค่ะปู่
ครับ
ขอให้ปู่เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอให้ท่านร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เอาค่ะพี่น้อง มาเบิ่งแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เอา ปู่เล็กคลองน้ำไหล วิ่งล่างเข้า 6 เข้า 46 เลขในตารางเข้า 41 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ แม่ครัวขออนุญาตเอาอันเก่าออกเนาะค่ะ อันใหม่เข้ามาค่ะพี่น้อง ปู่เล็กคลองน้ำไหล เลขติดบน 3 4 5 จับคู่มี 43 83 39 49 แล้วก็ 58 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขในตารางมี 78 43 90 อ่ะ สำหรับบนล่างเด้อค่ะ เลขในตาราง สำหรับวิ่งล่างของปู่เล็กคลองน้ำไหล วิ่งล่าง 601 จับคู่ 06 07 08 09 16 17 18 19 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เน้นที่ 07 กับ 08 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ สำหรับเลขสองตัว อ่ะ ส่วนเลขสามตัวปู่ว่าบ่มีจนบ่มีหม่องเขียนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชุดสามตัว 643 658 693 649 653 อ่ะ พี่น้อง แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง มักเฮากะจัด บ่มักเฮากะเบิ่งแล้วเฮากะถัดไป ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ทุกอาจารย์เพิ่นให้มาพิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณา มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้แม่ครัวแหน่เด้อ เอาไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีค่ะ